ฟูนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะจะมีโอกาสพักผ่อนจากงานประจำนะคะที่คุณเคยแบกรับเอาไว้สิ้นสุดการรอคอยของงานที่แบกไว้แล้วจบแล้วมีเวลาหายใจเสียทีนะคะคนวันอังคารที่รอคอยวีคเอนวันหยุดนะคะจะไปเที่ยวไหนทริปสั้นๆเตรียมเก็บกระเป๋านะคะชวนคนที่บ้านคนรักคู่ครองไปได้เลยนะคะสัปดาห์หน้าปลอดโปร่งมากนะคะผู้ที่ทำงานประจำเนี่ยเบาเลยนะคะอันนี้ดีใจด้วยแต่สำหรับคนค้าขายนะคะคุณจะเจอนะคะช่องทางใหม่นะคะที่ขายแห่งใหม่นะคะให้คุณได้ไปทดลองเริ่มต้น แต่อาจารย์จะเตือนไว้นิดหนึ่ง ว่าสำหรับคนวันอังคารที่จะไปเริ่มต้นค้าขายในที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยไปนั้นโปรดกรุณา <coughs> ดูให้รอบคอบนะคะว่าที่ตรงนั้นน่ะ ลงทุนแล้วคุ้มจริงหรือเปล่าเพราะจากในภาพอะมันบอกว่า มันเหมือนกับว่า มีเราโดดเดี่ยวอะนึกออกไหมสักครู่นะคะ <coughs> อาจารย์ไอ <coughs> ก็คืออย่างนี้คนวันอังคารสำหรับคนค้าขายเนาะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะไปเจอแหล่งทำเลใหม่นะคะให้คุณเนี่ยไปมองรอบๆก่อนนะคะว่าเขาขายดีกันจริงหรือเปล่ากลัวว่าเราเนี่ยจะตกไปเป็นเหยื่อนะเดี๋ยวไปขายแล้วมันไม่คุ้มกับค่าที่เพราะฉะนั้นใครที่มาบอกให้เราไปลองอย่าเพิ่งไปทำสัญญาระยะยาวนะจ๊ะอันนี้เตือนให้ไปลองทดลองดูก่อนสัก 2-3 อาทิตย์ถ้ามันไปต่อได้แปลว่าที่นี้มันเหมาะกับคุณเราค่อยไปทำสัญญาระยะยาวนะสำหรับคนวันอังคารที่กำลังมองหาสถานที่ขายของใหม่ๆเน้นพวกพ่อค้าแม่ค้าเลยเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะเอาละค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการเงิน การเงินไปได้สวยค่ะได้ Queen of Cup แปลว่าอะไรแปลว่ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับคนทำงานประจำไม่ห่วงเลยนะคะรอโบนัสปลายปีคุณได้แน่นอนนะคะผลงานเป็นที่ปรากฏกับความเหนื่อยยากที่คุณทุ่มเทสำหรับคนค้าขายค่ะอย่างที่อาจารย์บอกมันสัมพันธ์กับไพ่เมื่อสักครู่นะถ้าได้แหล่งใหม่ที่ดีกว่าไปทดลองดูนะคะถ้ามันไปแล้วไปได้ดีนะคุณตัดสินใจลงทุนระยะยาวเมื่อไหร่ก็ตาม ไพ่ใบนี้บอกว่าความอุดมสมบูรณ์นั่นการเงินก็จะเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ในเนี้ยบอกว่านะคะการเงินระยะแรกอาจจะต้องเหมือนกับยอมที่จะหลั่งไหลออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บทุนคืนนะเพราะนั้นต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ประสบการณ์ในการค้าขายการดูทำเลต่างๆจากที่คุณมีเองอะ่ะเนี่ยต้องใช้เยอะๆเลยนะแล้วถ้าที่แห่งนี้ มันดีจริงคุณตัดสินใจว่าเฮ้ยมัน work คุณอยู่ยาวได้อีกหลายปีเลย นะคะอาจจะกลายเป็นสาขาที่2สำหรับคนที่กำลังขยายสาขานะถือว่าดีมากแล้วเดี๋ยวคุณจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอายุมากกว่าคุณนะคะ รุ่นคุณแม่เลยอะอายุมากเลยอะนะเขาจะมาเกื้อหนุนคุณในเรื่องการเงินด้วยเขาจะมา support เองนะคะอันนี้ก็ให้ดูไปว่าใช่แบบนี้หรือเปล่าถ้าใช่ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีทั้งการงานและการเงินเลยคนวันอังคารนะคะต่อไปเรื่องความรัก ความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เนาะยังโสดยังมองหาอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ดวงหรือจังหวะที่จะมีใครนะคะเพราะว่าตัวคุณเองจะมีภาระหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะให้ไปสะสางให้ไปทำนั่นนี่โน่นก่อนนะคะยังคนที่เข้ามามันยังไม่ใช่เนาะอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะบุตรบริวารค่ะให้ไปเล็งเห็นที่บุตรบริวารนะคะจะนำพาเรื่องราวตกอกตกใจนะคะปวดหัว มาให้คุณนะคะเรื่องที่หนึ่งลูกนะคะที่อยู่เป็นวัยเด็กน้อยอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างฉับพลันรุนแรงนะคะอาจจะตกกระจายตื่นกันขึ้นมาตอนดึกแล้วลูกตัวร้อนจัดมากอะไรอย่างเงี้ยต้องส่งโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้คุณตกใจนะคะเกี่ยวกับลูกของคุณหรือถ้าเป็นลูกวัยรุ่นก็อาจจะไปก่อเหตุนะคะรถล้มรถคว่ำอะไรแบบนี้ทำให้คุณต้องออกไปจัดการนะคะบอกเลยว่ายามวิกาลนะคะต้องระมัดระวังให้ดีในสัปดาห์หน้าสำหรับคนวันอังคารใครมีบุตรบริวารอยู่ในบ้านบอกว่าช่วงกลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนนะลูกดูแลปิดไฟอยู่ในบ้านให้ดีเลยนะคะเพราะว่ามันมีดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวไม่ค่อยดีอะเกี่ยวกับลูกของเรานะเพราะนั้นเตือนนะคะคนวันอังคารดูแลบุตร